สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Morning Share กับผมหนุ่ยนะครับสำหรับวันนี้หนุ่ยก็จะมาแชร์ประเด็นที่หนุ่ยได้อ่านเมื่อเช้านี้นะครับเป็นหัวข้อข่าวจาก เอ็น เอช เค World Japan นะครับซึ่งเขาได้เขียนว่านักวิจัยญี่ปุ่นพัฒนาวิธีการตรวจหาไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ที่เร็วมากได้สำเร็จนะครับซึ่งเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับเพราะว่าในปัจจุบันแล้วในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็มีการระบาดของเอ่อเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่เนี่ยค่อนข้างที่จะมากเลยตอนนี้ก็เข้าสู่เหมือนเป็นคลื่นระลอกใหม่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นในต่างจังหวัดตามเมืองใหญ่ๆรวมถึงตัวโตเกียวเองก็มีความน่าเป็นห่วงเช่นเดียวกันนะครับทั้งนี้เนี่ยการตรวจในปัจจุบันก็ใช้ พี ซี อาร์ test ต่างๆใช่ไหมครับทางญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็พยายามคิดค้นนวัตกรรมทั้งทางด้านไม่ว่าจะเป็นทางด้านการตรวจหาเชื้อหรือว่าการรักษาก็ดีนะครับเขาก็มีการทำวิจัยอยู่อย่างต่อเนื่องรวมถึงใน lab ของหน่วยเองที่เป็น lab เกี่ยวข้องกับด้าน Supercritical Carbon Dioxide การประยุกต์ใช้คาร์บอนไดออกไซด์ในอุตสาหกรรมต่างๆนะครับในการเอ่อเก็บคาร์บอนไดออกไซด์เก็บพลังงานหรือว่าคาร์บอนไดออกไซด์ในการสกัดสาร แต่ในทั้งนี้เนี่ยก็มีอีกคนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นนักวิจัยที่เข้ามาใน lab เนี่ยเขาก็ได้วิเคราะห์ ทำงานในทีมของด้านโควิด สิบเก้า นี่แหละแต่ว่าหนุ่ยก็ยังไม่ค่อยรู้รายละเอียดอะไรมากนักนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าในอนาคตถ้ามีอะไรน่าสนใจก็อยากจะเอามาแชร์เพิ่มนะครับในส่วนของเนื้อหาในข่าวนะครับเขาก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจที่คณะวิจัยกลุ่มหนึ่งจากสถาบันวิจัยริเกง ของญี่ปุ่นแล้วก็มหาวิทยาลัยโตเกียวแล้วก็สถาบันอื่นๆได้กล่าวว่าทางคณะได้พัฒนากระบวนการทดสอบเพื่อตรวจหาไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ได้ภายใน ห้า นาทีนะครับซึ่งกระบวนการใหม่นี้เนี่ยจะนำตัวอย่างที่ตรวจเนี่ยมาวางบนแผ่นกระจกที่มีรอยบุ๋มอยู่ หนึ่ง ล้านจุดต่อ หนึ่ง ตารางเซนติเมตรนะครับ หนึ่ง ล้านจุดต่อ หนึ่ง ตารางเซนติเมตรนี่ถือว่าเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับซึ่งรอยบุ๋มดังกล่าวเนี่ยจะทำหน้าที่เสมือนเป็นห้องทดลองขนาดจิ๋วสร้างขึ้นโดยเทคโนโลยีประกอบกล้องจุลทรรศน์นะครับแต่ละห้องเนี่ยจะแต่ละห้องทดสอบเนี่ยจะบรรจุสารที่ใช้ในการวิเคราะห์หากมีตัว ไรโบนิวคลีอิกแอซิดหรือว่า อาร์ เอ็น เอ นะครับ ของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ห้องทดลองนั้นจะมีการเรืองแสงขึ้นมาซึ่งกระบวนการนี้เนี่ยมีความแตกต่างจากกระบวนการตรวจหาสารพันธุกรรมของไวรัสหรือ พี ซี อาร์ ตามที่ปฏิบัติ การกันมาในก่อนหน้านี้นะครับซึ่งกระบวนการใหม่นี้เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องขยายตัว อาร์ เอ็น เอ ของไวรัสสายพันธุ์ใหม่เนื่องจากสามารถตรวจหาไวรัสดังกล่าวได้จากห้องทดลองขนาดเล็กนั่นเองนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือแม้ว่าจำนวนหรือปริมาณของไวรัสจะมีเพียงแค่น้อยนิดนะครับ ก็สามารถที่จะตรวจหาได้ แล้วก็ใช้เวลาตรวจสั้นมากๆ นั่นก็คือภายใน ห้า นาที แทนที่จะใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมงในการตรวจแบบ พี ซี อาร์ ตามปกตินะครับ ซึ่งทางคณะวิจัยเนี่ยเขาก็ได้กล่าวว่ามุ่งเป้าที่จะนำเทคโนโลยีชิ้นนี้มาใช้ในเชิงพาณิชย์ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า แต่ก็เชื่อว่าในเร็วๆนี้นะครับ ในความคิดเห็นส่วนตัวของหนุ่ยน่าจะเอามาใช้ในการปฏิบัติการตรวจหาโคโรนาไวรัสใน ใน ในภาค ปกติทั่วไปในตอนนี้นะครับ แล้วก็ทางวัตานาเบะริกิยะนะครับ หัวหน้านักวิทยาศาสตร์ที่สถาบันวิจัยริเก่งนะครับ เขาได้กล่าวว่ากระบวนการนี้ไม่ต้องผ่านขั้นตอนที่ซับซ้อนนะครับ เขาระบุว่าถ้านำเทคโนโลยีนี้มาใช้ในเชิงพาณิชย์ก็จะสามารถที่จะนำมาทดสอบที่ง่ายและรวดเร็วนะครับ สามารถใช้ใน เอ่อ เรียกว่าสถาบันทางการแพทย์ก็ดี หรือว่าใช้ตรวจเชื้อ เอ่อ ผู้ที่มีเชื้ออยู่ในตัวเนี่ยก็ได้นะครับ หน่วยคิดว่าอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นที่สถาบันการแพทย์อย่างเดียว หรือว่า เราสามารถที่จะมาประยุกต์ใช้ในการตรวจแบบส่วนตัวนะครับ แบบ สามารถทำได้ด้วยตัวเองที่บ้านอะไรเงี้ย ก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็เรื่องทั้งเรื่องราวทั้งหมดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับรายละเอียดอะไรต่างๆเนี่ย หน่วยคิดว่าเขาก็ออกน่าจะออกมาเป็นเหมือน เอ่อ องค์ความรู้เกี่ยวกับงานวิจัยนี้ต่อไปนะครับ อย่างไรก็ดีก็ลองไป ติดตามรับชมในส่วนของงานวิจัยตรงนี้ได้นะครับ ในส่วนของงานวิจัย ในประเทศญี่ปุ่นแน่นอนว่าเขาก็พยายามแบบ up to date ตลอดเวลาเนาะ อย่างเช่นในในกลุ่มงานวิจัยที่หนุ่ยอยู่ตอนนี้เนี่ยเขาก็มีการวิเคราะห์เกี่ยวกับโคโรนาไวรัสนะครับ ในประเทศไทยก็หนุ่ยก็คิดว่ามีความน่าจะเป็นไปได้นะครับ ในการที่จะมาประยุกต์ใช้นะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ Senior Project หรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วแต่มันเป็นการฝึกกระบวนการคิดของตัวนักศึกษาเองด้วย แล้วก็ช่วยให้เขามีประสบการณ์ แล้วก็ในเรื่องของงานวิจัยที่มีความน่าสนใจ แล้วก็เท่าทันต่อเหตุการณ์ของโลกในยุคปัจจุบันเนี่ย มันก็น่าจะเป็นอะไรที่แสดงถึงศักยภาพ แล้วก็ความน่าสนใจในการในการคิดการทำงานต่างๆของนักศึกษาได้ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็ สำหรับ episode นี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าอยากให้หนุ่ยทำคลิปเกี่ยวกับอะไรเพิ่มเติม หรือว่าพูดเกี่ยวกับอะไรเพิ่มเติมก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้ครับ ลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าครับ สวัสดีครับ